ขอกราบสวัสดีทุกทุกท่านทุกทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้คุณกับอยู่กับช่องน้องปาล์มดาน channel นะครับโอ้นี่กลางว่า ไปกันเลย เราจะมาเล่น Free Fire นะฮะ ไปกันเลยเนี่ยนะเนเน็ตกาก อะไรเนี่ยรอมันก่อนนะรอรอ รอก่อน รอมันก่อนรอมันก่อน รอมันก่อนนะครับโหข้อความอะไรขึ้นมาเนี่ยดันแต่ ไม่ผมไม่ดันผมจะมี ผมจะไปเล่นรีวิวของหน่อยนะครับ ไปกันเลยเสียงผมจะแหบหน่อยหนึ่ง เฮ้ยเน็ตกาก เฮ้ยเราเราต้องรีเกมมาแล้วแป๊บหนึ่งก่อนแล้วมันกรอเจ็ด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 ไปเลย เน็ตกากคลิปไปผมไม่พูดคำหยาบนะครับไปกันเลย เน็ตกากจังอะ ทำยังไงก็ไม่ได้ เออโอ้โห เน็ตสองขีดเอง แล้วผมเชื่อม hotspot ใครไม่รู้นะ ดูผมอยู่ที่ปอด ไปกันเลยอะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องรีเกมแล้วต้องรีเกมแล้ว เฮ้ย เริ่มหัวร้อนแล้วนะ เริ่มหัวร้อนแล้วนะ เฮ้ย รีบรีบมาวันจะเข้าเนี่ย อ่าแต่งน้ำมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องรีเกมแล้วรีละรีแล้ว ต้องไปสักหน่อยแล้วไปเลย Roblox ก็มี Roblox เลเวลหกสิบสามเอง ไปเลยไปเลย คราวนี้มันต้องได้ มันต้องได้มันต้องได้ มันจะได้ไหมเนี่ยมันจะได้ไหมเนี่ย ฉันจะได้ไหมฉันจะได้ไหม หืม หืมหืม แกคืนมันเหงาคนเช้าก็ยังไม่นอนจะรอลืม หาได้แล้วได้แล้วเข้าดูก่อน เข้าดูเข้าดูได้ไหม อุ้ยได้ได้ได้ อย่างนี้ได้เลย หามาแล้วต้องได้ อืม ได้ต้องได้แน่นอนโอ้โหได้เลยได้ได้ได้ เน็ตกากชิปปี ไม่ได้พูดคำหยาบนะอย่าปิดการมองเห็นนะอย่ามาแบนนะเออผมเล่นแป๊บเดียวนะ เออผมต้องเล่นแค่นี้นะก็จบพอ นั่นนะนั่นนั่นเน็ตเน็ตเน็ต เน็ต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  ทำไมเน็ตมันไม่เรียงอะ เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยวันนี้ นั่นนะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อืมทำไง อืม ได้รับชุดก็สวมใส่ไปเลยดี อืมมีอะไรแจกฟรี บ้างนะเอ้ย
Tay chân đâu hết rồi nào?
มีอะไรแจกฟรีบ้างนะ อืมโอ้ไม่มีเลยอ่ะ ไม่มีอะไรให้รับเลยแล้ว กิจกรรมละมีอะไรไหม ก็ไม่มี อืม แล้วก็อีกกรรมอันนึง หนูไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มารับของ มารับของ แต่รับไม่ได้เพราะไม่มีเน็ต เฮ้อเฮ้อ เจ๊เจ๊เป อะไรเนี่ย รับไม่ได้รับไม่ได้เลย รับก็ได้เล่นโซนฟรีสไตล์ก็ได้ ขอรับของกันละกัน อืมเพราะว่าเน็ต เออทำไมมันเก้าเก้าบอกล่ะ อืม รีบรีบหน่อยคนจะ รีบไปเล่นเกม รีบรีบ หน่อยโอ้โหไม่น่าเดี๋ยวได้รีบ เดี๋ยวได้รีเกมแล้วเนี่ย ไปเล่นโซนฟรีสไตล์กันเลย เล่นเก่า เอ้ยกดเข้ามาอีกทำไมอ่ะไม่ได้กดนะ ทำไมมือมันลั่นจังอ่ะ มือลั่นนะอ่ะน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 ะ อ่ะ ไปเล่นโซนฟรีสไตล์กันเลยเฮ้ยรีวิว skin ปืนก่อน skin ปืนก็มี ไม่เยอะนะฮะมีแค่นิดเดียว อืม อืมใส่ลูกฝนดีกว่านี่ล่ะต้องใส่ แต่คืนมืดเงา จนเช้าเย็นก็ยังไม่นอน เออไม่มีหมันก็มีเยอะมาก เดี๋ยวออกนี่ก็ไปเล่นโซนฟรีสไตล์เลย
Tay chân đâu hết rồi nào?
อืม ร้อนมาก แหกตาแล้วก็ไปใส่ไปแต่งชุดก่อนใส่หัวใหม่ เนี่ยแล้วก็ ไปโซนฟรีสไตล์กันเลยกดท่าแล้วก็ไปโซนฟรีสไตล์กันเลย
Tay chân đâu hết rồi nào?
Let's go รับของก่อน แล้วก็ไปกันเลยลุยอืมขอเปิดลำกันละกันนะฮะแป๊บเดียวแป๊บเดียว มาแล้วมาแล้ว ทุกคนว่าผมมีหัวไม่คมนะฮะ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งอะ ทุกคนเล่นเก่งไหมอ่ะผมเล่นไม่เก่งอ่ะ อืม ก็ว่านะ เนาะของมันต้องมีอ่ะ ผมเล่นไม่เก่งดีสุดอีเกิงไปเลย อืมไม่ต้องเอาเยอะหรอกเนี่ยยิงไม่หัวยิงหัวไม่คมเลยโทรศัพท์มันไม่ลื่นมันแหลก ช้ามากกระตุกมากเลย นะ ลากหัวแทบไม่ขึ้นนะ อืมอันนี้ล่ะ อันนี้ก็ตึงอยู่นะพี่ชาย เกินปุยมุ้ย เกินปุยมุ้ย ยิงหัวคมเกินปุยมุ้ยอ่ะ ไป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 เล่นดีไลน์ได้อันนี้สี่ร้อยเท่าไหร่อะรู้ว่า สี่ร้อยสามสิบสามนะครับ เพราะว่าเล่นแป๊บเดียวไม่ได้เล่นนานเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ให้เกียรติเล่นเล่นแป๊บเดียว นะฮะก็ใกล้จะจบแล้วนะฮะ ก็จบไปแล้วยัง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 ไม่